ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของมโหสถเมื่อวันก่อนมายับยั้งอยู่ตอนที่มโหสถได้นำทัพสัมภาระทั้งหลายเหล่านั้น ที่ประกอบเพื่อในการสร้างเมือง ขนทัพสัมภาระออกจากเรือทั้งหมดแล้ว จึงได้นำเรือไปจอดไว้ในที่มิดชิดปกปิดไว้ไม่ให้คนภายนอกได้เห็น แล้วก็ได้สั่งให้คนประจำเรือว่าท่านทั้งหลายจงนำเรือนี้ไปซ่อนไว้ ในที่เราสั่ง แล้วก็เวลาที่นำเรือมาเมื่อไรเราสั่งเมื่อไรให้นำมาเมื่อนั้น อันนี้เป็นคำสั่งของมโหสถ ให้การก่อสร้างเครื่องประกอบตัวเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือมีคูน้ำเห็นไหม คูที่ขุดแล้วมีน้ำเต็มกว้างมาก แล้วก็มีคูเปลือกตมนี่หมายความว่า จากคูน้ำจะเข้ามาตีเมืองต้องว่ายน้ำมาก่อน ต่อมาอีกคูหนึ่งก็มีคูเปลือกตม เดินลงไปมันจมไปแค่เอว เคลื่อนไหวเลยนี่ การยุทธเวทีเนี่ยดูเขานะดูว่าเขาทำกันแบบไหน แล้วคูแห้งไอ้คำว่าคูแห้งในคูนี่แห้งคือไม่มีน้ำไม่มีเปลือกตมไม่มีเปลือกตม ตอนเดินลึกลงมาในคูแล้วก็ตายขึ้นมานี่มันเป็นภัยสำหรับข้าศึก ถ้าศึกไปเข้ามาได้ก็ตายกันเยอะดีก็ไม่ดีก็ถมคูเต็มด้วยซากศพ แล้วมีกำแพงสูง18 ศอก 6 3 18 3 วา เป็นอนุวา4 4 4 4 4 4 16โอ้โห4 วา 2 ศอกในสูงไม่ใช่เล่นนะ แล้วก็มีป้อมประตูเมืองนะ ป้อมมีที่ประตูเมือง แล้วก็ป้อมมีที่ซุ้มของเมือง ซุ้มประตูเมือง แล้วก็พระราชนิเวศเอามีป้อม ที่ประตูเมืองแล้วก็มีซุ้มประตู มีพระราชนิเวศคือสถานที่ประทับของพระราชา มีโรงช้างมีสระปุคณีและอื่นๆการก่อสร้างได้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างใช้เวลาเพียง4 เดือน เห็นความสามารถขมัยลูกหลานที่รัก การก่อสร้างและทำงานทุกอย่างด้วยความเต็มใจ มันเป็นของไม่ยากอย่างหลวงปู่สร้างวัดเนี่ย หลวงปู่สร้างฝั่งวัดทางตะวันตกแล้วก็เสริมสร้างทางตะวันออกด้วย ใช้เวลาจริงๆ4 ปี ก็มาดูกันก็แล้วกัน ว่าถ้าเราทำกันจริงๆแล้วก็บางแห่งสร้างกุฏิหลังเดียว5 ปีไม่เสร็จ นั่นก็หมายความว่าไม่ได้ตั้งใจทำจริง มีกำลังใจอ่อนการทำก็โยเยโยกเยก คือว่า เอางี้แล้วกันวางแผนโกงกันดีกว่า ถ้าเราทำจริงมีใจเด็ดเดี่ยวซะจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสร้างเสร็จไม่ยาก เรื่องงานที่ทำเนี่ยเราก็ทำให้มันราคาถูกได้ อย่างงานก่อสร้างของหลวงปู่มาสำรวจได้เลย ว่าถ้าเขาตั้งราคารับเหมา1 ล้านหลวงปู่จะสร้างเสร็จภายในราคา500,000 บาท แล้วก็รับรองว่าของดีกว่าการรับเหมาตั้งเยอะ วิธีนี้เราทำยังไง เราก็จ้างช่างเฉพาะแรงงาน วัตถุก่อสร้างเราหาของเราเองอันอย่างนี้ช่างเขาไม่กลัววัตถุหมด ทั้งที่เราจะใช้กำลังในการต้อนรับการรับกำลังน้ำหนัก อย่างเหล็กเขาใช้4 เส้นเราอาจจะใช้6 เส้น เหล็กเขาใช้4 หุนเราอาจจะใช้8 หุนก็ได้ ถึงยังไงยังไงมันก็สร้างถูกกว่า <coughs> ถูกกว่าที่เขารับเหมา ว่าการรับเหมาเนี่ยเขาต้องคิด ก่อนที่จะเกิดซองเปิดซองประมูล ก่อนจากการจะเขียนแบบเขาก็จะต้องมีกำไร แต่เขาก็ต้องเผื่อไว้ถ้าทำสร้างไม่เสร็จยังไงค่าแรงงานเขาคิดเผื่อไว้ ค่าของก็คิดกันในราคาของเมื่อขอราคาขึ้นไป เขาต้องกันไว้หมดสำหรับของเราทำยังไง เราจ้างช่างเขาเท่าไหร่เราซื้อเท่าไหร่กำไรของเราไม่มีเพราะมันเป็นบ้านของเรา ฉะนั้นหลวงปู่จึงสร้างอย่างแพงที่สุดเท่ากับราคา 50% ของการรับเหมา ส่วนใหญ่ราคาจริงๆเป็นแค่ 40% ของราคารับเหมาเท่านั้น แล้วถามว่าทำไมจึงทำเร็วเพราะว่าวัตถุก่อสร้างของเราไม่อั้น ของเราพร้อมทุกอย่างช่างก็ทำได้ดี นี่เรื่องราวอย่างนี้อย่าไปประณามเขาเอาไว้เป็นตัวอย่าง เอาไว้เป็นตัวอย่างสำหรับลูกหลานมโหสถท่านทำงานเสร็จภายในระยะ4 เดือนได้ ทำการใหญ่ขนาดนี้ทำไมยังทำสำเร็จเพราะว่าคนทุกคนเขาไม่ขี้เกียจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คุมงานก่อสร้างต้องพูดดี ไม่ใช่พูดเลว ถ้าที่ไหนเราไม่ชอบใจแล้วก็เรียกช่างมาปรึกษาหารือกัน ว่าอย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีไหม แบบโน้นดีไหมพอจะทำได้ไหมช่างเขาบอกทำได้ครับ เราก็โอ้ขอบใจขอบใจนะขอบใจ นั่นดีและในที่สุดเวลาใครเข้ามาถามว่าตรงนี้มันดีเพราะอะไรแล้วก็บอกช่างเขาเป็นความคิดเห็นของช่างในช่างเขาแนะนำให้ทำอย่างนี้ เมื่อช่างได้รับทราบคำแนะชมเชยแบบนั้นก็มีกำลังใจ เห็นอะไรว่าไม่เหมาะไม่ควรก็ทำดีขึ้นไปอีกนี่เรื่องการพูดดีมันเป็นสีกับตัวและมีประโยชน์กับเรา เล่าเรื่องของท่านต่อไปตอนนี้ตามหัวข้อเรื่องท่านบอกว่าพระเจ้าวิเทหราชเสด็จ ไปอุตรปัญจาลนครอันนี้หมูตัวใหญ่ไปแล้ว ตอนนี้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตดีใจสินะ หมูสองตัวคือหนึ่งมโหสถ สองพระเจ้าวิเทหราชเสร็จแล้วคราวนี้ตายแน่ไม่เหลือ เสร็จหลงกลท่านแล้ว แต่ใครเราจะเป็นคนเสร็จดูกันต่อไป การก่อสร้างตามแผนการของมโหสถได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มโหสถจึงได้ส่งทูตไปเชิญเสด็จพระเจ้าวิเทหราชให้เสด็จไปได้แล้วแม่ คงจะนอนฝันหวานอยากได้เมียสาวมาตั้ง4 เดือนนะโอ้โหแต่ไม่เป็นไร มันเป็นความหวังที่พึงคิดหวังได้จิตใจมันก็ชุ่มชื่นไม่แห้งแล้ง เมื่อเจ้าวิเทหราชได้ทรงมีกมลชื่นชมโสมนัสเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น ดีใจมาก ได้เสด็จออกจากเมืองมิถิลามหานครพร้อมไปด้วยจาตุรงคเสนา จาตุรงคเสนานี่คือกองทัพสี่เราคือหนึ่งกองทัพช้าง สองกองทัพม้า สามกองทัพรถ สี่กองทัพคนเดินเท้า จำไม่นานลูกหลานที่รัก ท่านมโหสถได้ออก ไปรับที่ฝั่งคงคาคือฝั่งแม่น้ำเมื่อขบวนเสด็จมาถึงก็นำเข้าสู่ที่นครที่ตนสร้างไว้ พระเจ้าวิเทหราชได้เสด็จไปยังปราสาทอันโอฬารตระการตาแม่ ประทับอยู่พอสมควร เวลาเย็นก็ส่งทูตให้นำพระราชสารไปถวายพระเจ้าจุลนีพรหมทัตว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้า นะ ข้าพระพุทธเจ้าวิเทหราชกษัตริย์แห่งกรุงมิถิลามหานครนะ แคว้นวิเทหะ มาเพื่อถวายบังคมพระองค์ขอพระองค์ ทรงพระราช เอาสิไหม ขอพระองค์ทรงพระราชทานพระราชธิดา พร้อมด้วยสาวสันกำนันในให้แน่ ให้แก่ข้าพเจ้าภายในบัดนี้เถิดโอ้โหหิวมานาน หิวตั้งใจมาเวลาเดินทางมันน้ำลายคนจะหยดแปะแปะแปะนะ ควายแก่จะล่อยาอ่อนนี่โอ้โห แต่อย่างหลวงปู่เนี่ยยาอ่อนมาให้สักกี่ร้อยกี่พันยาก็ไม่ไหวแล้วลูกหลานที่รัก <coughs> สู้เขาไม่ได้แล้วเห็นหน้าสาวๆก็กลัว ใครบอกจะยกลูกสาวให้หน้ากลัวจะขาดใจตายไปเลย เพราะอะไรว่าตัวเองก็ลุกไม่ไหวแต่พระเจ้าวิเทหราชนั้นท่านยังมีแรงสู้ เป็นเอาว่าคุยเรื่องท่านต่อไปพระเจ้าจุลนีได้สดับ รับสารของพระเจ้าวิเทหราช ตามที่ทูตนำมาถวายแล้ว ทรงดีพระทัยเขาบอกทรงปรีดาปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง คราวนี้หมูตัวใหญ่ก็มาแล้วหมูตัวเล็กมาก่อนหมูตัวใหญ่มาทีหลัง เราจะล่อโอ้โหกินทั้งไส้เนื้อนอกไส้ในว่ากันให้สำเร็จ จึงได้ทรงดำริว่าปัจจามิตรร้ายของเรา คราวนี้จะหนีจากเงื้อมมือของเราไปไม่พ้นแล้วตีกลับ คอยดูนะกลับของใครจะสำคัญกว่าใครลูกหลานที่รัก ฟังไปแล้วก็คิดตามไปด้วยว่าดูด้วยว่าใครจะชนะใคร แล้วพูดต่อไปว่าเราจะตัดศีรษะทั้งสองคน คือพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถ แล้วก็จะดื่มน้ำชัยบาล กินเหล้าสิชัยบาล ไอ้บานตัวนี้มันบานบอสระอานอนโนสะกดมันบานอะไรบานบานเบรอ เรียกชนะใหญ่ก็เลยชัยบาลโดยชนะครั้งใหญ่เนี่ยไอ้บานนี่มันใหญ่เบรอ ถ้าบานลอเลียงสะกดไปรักษา เราจะดื่มน้ำชัยนะครั้งใหญ่เอางี้ดีกว่านะ ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราจะได้เป็นจักรพรรดิปกครองโลก เวลานี้เมืองทุกเมืองก็ขึ้นกับเราหมดแล้วเหลือเมืองเดียววิธีหาเท่านั้น แล้วก็จึงได้ทรงทำแสดงแบบการชื่นชมสมนัต ต่อหน้าโทษยิ้มชื่นใจมันต้องยิ้มสิ เพราะว่าชัยนะจะเข้ามาถึงนี่มันต้องยิ้มเขานี่แน่แล้ว หมูเอ๋ย หมูเอ๋ยเธอโดนแล้วฉันจะกินไส้ในฉันจะกินตับกินไตกินเนื้อกินหนังกินกระดูก กินเท้ากินหมดหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ถ้ากินหมดทั้งตัวแล้วกินกับเปรี้ยวเข้าไปด้วยแต่เสร็จนะมีแรงมาก เป็นอันว่าเธอท่านก็ทำหน้าชื่นตาบานต่อหน้าทูต แล้วก็มีพระราชทานรางวัลแก่ทูตตามสมควรควรจะขนกันเป็นการใหญ่ ว่าไอ้ของที่ฉันให้แกนี่ประเดี๋ยวฉันก็ได้กลับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สมบัติในวิเทหราชหมดเขาเป็นของฉันหมด เวลานี้แยขนทองให้สัก 3,000 แท่งมันก็ไม่แปลก และพระองค์ได้ทรง ได้ให้ทูตนำพระราชสารตอบของพระองค์ไป นำไปถวายพระเจ้าวิเทหราช ในสารนั้นมีใจความว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงนามว่าวิเทหราช พระองค์เสด็จมาดีแล้ว เสด็จมาแต่ไกลก็เหมือนใกล้ เพราะพระองค์ทรงตรวจนะ หาฤกษ์มา เพื่อทำพิธีวามงคลเถิดหมายความว่าก่อนที่จะแต่งงานกัน อยู่ๆก็จะยกลูกสาวให้ไปกอดเฉยๆมันไม่เหมาะ หาฤกษ์ให้มันดีซะก่อนจะได้มีลูกดีๆ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะถวายพระราชธิดา และพร้อมได้สาวสันกำนันในให้แก่พระองค์ในบัดนี้แล้วพระเจ้าค่ะแหมสวย สวยจริงๆแหมพูดเพราะนะยิ้ม คราวนี้เสร็จท่านก็คิดว่าเจ้าหมูเอ๋ยหญ้าอ่อนนั้นไม่ได้กินแล้ว อาหารอร่อยไม่ได้กินจะกินก็กินดาบ สำหรับพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงอ่านสารของพระเจ้าจุลนีพมทัตแล้ว ก็ทรงมีพระทัยใคร่จะได้พระราชธิดา ปัญจาระจันทีโดยไม่ได้ชักช้าจึงได้ตรัสแก่ทูตให้ไปทูลว่า วันนี้แหละเลิกดีแล้วขอให้ส่งพระราชธิดามาได้แม่คงจะหิวจัดนะ นั่งคอยอยู่ต้อง4 เดือนคงจะตั้งท่าวาดภาพ ว่าถ้าเราได้คนสวยมาแล้วจะทำอะไรบ้างทำแบบไหนมันจะสมใจรัก นี่ความจริงเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ของแปลก ถ้าลูกหลานที่รักยังเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือถ้าว่า เคยแต่งงานมาแล้วก็นึกถึงความหลัง ว่าเวลาที่เรากำลังรักกันในระหว่างคู่รัก มันก็นั่งวาดภาพแล้วสวยสดงดงาม แต่ว่าพอแต่งงานเข้ามาแล้วจริงๆไอ้สิ่งที่เราคิดมันหายไปหมด มันจะมีความปลื้มใจอยู่ชั่วขณะเดียวเท่านั้นในที่สุดความทุกข์ก็จะเข้ามาถึง เพราะอะไรเพราะว่าการครองเรือนเป็นของหนัก จะต้องรับภาระทุกอย่างเอาอกเอาใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ฝ่ายคู่ตัวผัวเมียมันเป็นพรรคพวกของทั้งสองฝ่ายด้วย เราต้องแบกน้ำหนักกำลังใจของคนทั้งสองฝ่ายนับจำนวนไม่ถ้วน ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก แล้วก็ภัยอันตรายมันก็เกิดจากความรัก ทีนี้ในเมื่อความรักเกิดขึ้น ในเมื่อความรักมาสะดุดเราก็ต้องทะเลาะกัน ดีไม่ดีก็ต้องหย่าร้างกันรักกันมากมีลูกมาน้ำหนักการค่าใช้จ่ายมันก็สูง แบกภาระหนักไอ้ความสวยสดงดงามมันก็ไม่ทรงตัวเดี๋ยวก็เหี่ยวเดี๋ยวก็แห้งลงไป วันในสุดความที่ตั้งใจคิดว่าจะประคับประคองสิ่งที่สวยมันก็สวยไม่จริงสวยไม่นาน ในความทรุดโทรมมันเกิดขึ้นมาในคราวใดในคราวนั้นใจมันก็หดหู่ สมเด็จพระบรมครูยังกล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก นี่สำหรับพระเจ้าวิเทหราชนี่ภัยอันตรายจะเกิดพระองค์ก็เพราะความรัก ที่เป็นกลายเป็นหมูเข้าคอกถ้าหากว่ามโหสถไม่มีนะคราวนี้ตายแน่ ฟังเรื่องราวของท่านต่อไปพระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับดังนั้นจึงได้ตรัสลวงว่าเราจะส่งไปเดี๋ยวนี้ ส่งให้ทูตรีบไปเชิญพระเจ้าวิเทหราชแน่ เมื่อทูตไปแล้วพระเจ้าจุลนีจึงได้ให้สัญญาณกับพระราชา101นคร101องค์นะ พร้อมไปด้วยทหารทั้งหลายหลายแสนคนที่เตรียมไว้ก่อน แล้วก็ให้ออกรบมันแน่เอาไม่ล่ะ แทนนี่เนี่ย ปิยโตชัยเตโสโก ปิยโตชัยเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายจะเกิดจากความรัก พระเจ้าวิเทหราชมาเพราะความรักคราวนี้ต้องท้อพระทัยตกใจ ตกใจคือเสียใจแวะแทนที่ได้สาวกลายเป็นกองทหาร แล้วแทนที่เราจะได้รับความชื่นชมยินดีอันตรายใหญ่จะมาถึงเห็นไหม ให้ความรักนี่มันเป็นภัยใหญ่ ที่หลวงปู่พูดอย่างนี้ไม่ต้องการให้ลูกหลานทั้งหลายไม่แต่งงาน แต่ว่าจงจำไว้ว่าการแต่งงานเป็นอันตรายสำหรับชีวิต เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ของชีวิต แต่ว่าไม่ขัดคอใครนะใครจะแต่งงานก็ได้ดีแต่งงานเมื่อไรพระรวยเมื่อนั้น พระได้ไปฉันกินข้าวด้วยได้สตังค์ด้วยดี เมื่อพระองค์ทรงให้พระราชาทั้ง101พร้อมด้วยทหารหลายแสนคนที่เตรียมไว้ก่อน ให้ออกรบ และทรง ตรัสประทับไปว่าวันนี้ พวกเราจะตัดศีรษะข้าศึกทั้งสอง วันพรุ่งนี้จะได้ดื่มน้ำชัยบาลเอาละสิไหมล่ะ เขาพร้อมแล้วนะระวังระวังนะ ไอ้การที่ใครก็บอกว่าให้อะไรดีๆเนี่ยพิจารณาดูซิก่อน พระราชา101พระองค์พร้อมด้วยทหาร ก็พากันเคลื่อนขบวนทัพออกไปตามรับสั่ง นี่เห็นไหมลูกหลานที่รัก ที่เราต้องรับสั่งจากภายนอกประเทศ เข้ามาทำลายประเทศของเรา ถ้าหากว่าเรายึดประเทศของเราได้เราก็ต้องอยู่ตามอำนาจของเขาสุดแล้วแต่เขาจะสั่ง ดูตัวอย่างพระเจ้าจุลนีพรหมทัตกับพระราชา101พระนคร ความจริงเมื่อเขายึดได้แล้วเขาเอามาเป็นทาส จะทำอะไรต้องทำตามใจที่เขาสั่ง ไม่ใช่ว่า เขาจะให้อะไรเรามาฟรีๆแล้วก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ แล้วคิดว่าเราจะดีจะมีอิสรภาพดูตัวอย่างลาวกับเขมร แล้วก็ดูตัวอย่างยวนต้องอยู่ในอนัตของผู้ให้อยู่เสมอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าฝ่าฝืนเมื่อไรเมื่อนั้นสลายตัว เล่าเรื่องของท่านต่อไปพระเจ้าจุลนีเมื่อเสด็จออกจากยุทธสงคราม เมื่อจะเสด็จออกเพื่อทำยุทธสงคราม ได้ให้พระนางสลาก นะ พระนางสลากเทวี พระราชมารดาที่เป็นแม่นะสมเด็จพระราชชนนี กับพระนางนันทาเทวีเอกอัครมเหสี ปัญจารกุมารราชโอรส แล้วก็พระนางปัญจารจันทีพระราชธิดา รวมสี่พระองค์ ให้ประทับอยู่ที่ตำหนักเดียวกัน พร้อมไปด้วยนางสนมทั้งหลาย เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จออกทำสงคราม ทรงจัดทหารล้อมพระนครที่พระเจ้าวิเทหราชประทับติดต่อกันทั้งสามชั้นโอ้โห เหมาะเหมาะ เสร็จหมูเสร็จคราวนี้ มีคนจุดคบเพลิงนับได้แสนแสน และดูเหมือนกับเวลากลางวันสว่างสวยไปหมดนี่ยกทัพไปกลางคืนนะ พระทูตเข้าไปตอนเย็นก็จะส่งเข้าไปก็จะส่งมามันก็ค่ำ พอตอนค่ำก็ยกลูกสาวคือหอกดาบไปให้ เห็นไหมล่ะ จำไว้ดีลูกหลานที่รัก ที่เป็นสตรีใครเขาบอกว่ารักก็จงระวัง ถ้าเนื้อแท้ทีเดียวก็จงอย่าปล่อยกายปล่อยใจให้มากเกินไป ถ้าหากว่าเขาได้ริมรส แล้วไซไม่มีใครเขาต้องการเรา เขาถือว่าเราเป็นคนใจง่าย แต่ถ้าว่าสมัยนี้รู้สึกหนักๆใจอยู่นิดหนึ่ง อะไรมันเป็นประเพณีไปหมด ผลที่สุดความเศร้ากำสุดก็มาตกอยู่กับฝ่ายสาว แต่ฝ่ายชายที่บ้าๆบอๆก็มี ที่ปรากฏว่าพลาดรักเข้าสักทีก็รู้สึกอยากจะผูกคอตายฆ่าตัวตายก็มีเหมือนกัน อันนี้หลวงปู่ไม่เห็นด้วยเพราะเจ้าชู้มาพอเรื่องนี้รู้เรื่องดี เป็นอันว่าเมื่อไฟก็สว่างคล้ายๆกับกลางวัน ก็เตรียมยึด เมืองเล็กๆเมืองเด็กๆสร้างใหม่ประเดี๋ยวก็แจ๋ว เป็นอันว่าคราวนี้เราก็มามองดูข้างด้านพระเจ้าวิเทหราชหมดท่าแล้ว พระเจ้าวิเทหราชเห็นกองทัพใหญ่มานั่งกอดเข่าจ้อง เรียกมโหสถมาพ่อมโหสถจ๋าทำไงล่ะ แทนที่เราจะได้ลูกสาวเราจะได้ดาบได้หอกแล้วทำไงได้เจ้าจ๊ะ ไหนลูกบอกมาที่ลูกจะทำยังไง สำหรับมโหสถบัณฑิตนั้นท่านทราบว่าพระเจ้าจุลนียกกองทัพมา ล้อมพระนครที่ตนสร้างไว้โดยรอบ จึงเรียกทหาร300คนมาสั่งว่าแม่เขามาเป็นแสน เขามาเป็นแสนนะทหารของมโหสถเอาเรียกมาที่แรก300จำไม่ดีนะลูกหลานที่รัก ว่าเราคิดว่าเขาชำนาญในการรบ เขามีกำลังมากกว่าคนที่มากกว่าจะชนะคนน้อยนะไม่แน่นัก มันอยู่ที่กำลังใจและก็ปัญญา ถ้าเราคิดว่าเราจะถูกฆ่าตาย เราก็ต้องใจคิดว่าอย่างน้อยเราก็ต้องแลกกันหนึ่งต่อหนึ่งเพียงเท่านี้แหละเรื่องการรบเป็นของไม่หนัก แล้วก็อย่าแพ้ไม่ได้ เมื่อมโหสถเรียกทหาร300คนมาสั่งว่าพวกท่านจงไปตามทางอุโมงค์แน่ไม่นะ ลงอุโมงค์สร้างในเมืองไปขึ้นที่โน่นที่บันได ไปจับพระราชมารดา พระมเหสี พระราชบุตร พระราชชนนีพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีนะไปเอามาให้ได้ แล้วก็กลับมาทางอุโมงค์ นั่นพวกกองทัพเพลินนะสิ ถูกขโมยแล้ว แล้วก็ให้อยู่ในอุโมงค์นั้นเอามาแล้วให้พักอยู่ในอุโมงค์ ตั้งกองรักษาไว้อย่างแข็งแรงจนกว่าเราจะกลับมาโอ้โหเสร็จแล้วใครเป็นหมูใครเป็นเรียสีเสร็จ จนกว่าเราจะกลับมาจึงค่อยนำออกจากอุโมงค์ เมื่อสั่งแล้วทหารก็ทำตามนั้นทหารไม่รับคำสั่งของมโหสถ จึงได้มาเข้าไปในอุโมงค์เปิด ไม้ที่มโหสถปูลาดไว้ที่เชิงบันไดเนี่ยเสียท่ากันตอนนี้ ขึ้นไปจับคนที่รักษาเชิงเทินไอ้คนรักษาเชิงเทินมันมีไม่กี่คน เชิงบันไดนะ คือไปจับไอ้ทหารรักษาบันไดอย่างเวลานี้เข้าไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว เห็นตำรวจยืนปล่อยอยู่คนเดียวมีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่ทราบนี่มันเรื่องไม่ยากเลย ขึ้นไปจับคนรักษาเชิงบันได และคนรักษาตำหนัก จับนางบำเรอนางค่อมนางแคระ สาวใช้มีเยอะมีหลายแบบ แล้วก็คนอื่นๆทั้งหมดมัดมือมัดเท้า เอาผ้าปิดปากไม่ให้มีเสียงร้อง แล้วก็ชวนกันกินเครื่องเสวยที่จัดไว้ถวายพระเจ้าจุลนีแน่เอาละสิแม่ ล่อสิอิ่มเลย แล้วก็เททิ้งของที่เหลือไว้เกลื่อนกลาดกินมาเหลือเพราะเทซะด้วยนี่ไม่ให้ใครกินต่อไป ทุบทำลายภาชนะแตกเสียหายไปทั้งหมดไม่เหลือ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนปราสาทเคาะประตูร้องเรียก พระนางสลากเทวีพระราชชนนีจึงเปิดประตูออกมาตรัสถามว่าพ่อคุณมาทำไมกันจ๊ะ บรรดาทหารเหล่านั้นจึงเสแสร้งแกล้งกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้า พระเจ้าวิเทหราชกับพระมโหสถถูกพระราชา และทหารของเราจับฆ่าเสียแล้วแม่ ปลอมเป็นทหารในเมืองนะ คราวนี้แหละพระเจ้าจุลนีพรหมทัต จะได้เป็นเอกอัครมหาราชโอ้โหมหาราชผู้เลิศครองโลก จะมีการปกครองราชสมบัติในสกลชมพูทวีปทั้งหมดไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ขณะนี้กำลัง เตรียมการดื่มชัยบาลฉลองชัยชนะ ด้วยพระเกียรติอันยิ่งใหญ่ พระราชาจุลนีรับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มารับเสด็จพระแม่เจ้า และพร้อมทั้งสี่พระองค์ไปดื่มน้ำชัยบาล ที่ทำการรบมีซึ่งมีชัยชนะพระพุทธเจ้าค่ะแหมนี่ทูตของเขาไม่ใช่เล่นนะ ทหารของเขาก็เก๋โอ้โห เก่งจริงๆเก่งและไม่เก่งลูกหลานที่รักฟังกันวันนี้ไม่ไหวเสียแล้วทีนะ ไม่ใช่หลวงปู่รังเกียจแต่เกรงใจท่านเจ้าหน้าที่สถานีเพราะรายการอื่นเขามีต่อท้าย วันนี้เวลาหมดเสร็จแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์บูรผลจงมีแด่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีทุกคน และบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี